ยีไหน มองรอย่านะย่านะย่าย่าจ๋าไหนไหนไหนไอปูป้อนนะปูป้อนอุ้ยจะหมดแล้วนี่เอาปูป้อนไข่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูจะป้อนอ่ะอันไหนอ่ะไปยายายายอ้ำอุ้ยกินเก่งจังอ่ะตบมือตัวเองก่อนตบมือก่อนยีตบมือวันนี้อีเก่งมากเลยลูกเอ๊ะไอ้ยิ้มหน่อยทำตาปิ๊งปิ๊งหน่อยทำไปอีอันนั้นจมูกหมูแล้วอันนั้นจมูกหมูแล้วปิ๊ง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 ไข่หรอเคาะดิโอ้โอ้โอ้พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้นอนสเลงแน่ไปเดินไปเคาะประตูดิดูที่ป้าป๋าอยู่ไหมดูพ่ออยู่ไหมพ่อแบงค์อยู่ไหมไปดูดิอีปากหมูอีอะไร
รองเท้ารองเท้าลูกรองเท้า ไหนรองรองเท้าหนูอยู่ไหนอะ
อืมเมื่อกี้ไป
เท้าบีมอยู่ไหน
อืม